ได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงครับผมเพราะว่าจะบอกว่าสุขภาพนี่สำคัญมากนะครับต่อให้เรามีใจสู้แค่ไหนต่อให้เราอยากจะไปหาคนที่คุณรักแค่ไหนแต่ว่าร่างกายคุณไม่เอื้ออำนวย หรือว่าร่างกายคุณอ้วนเกินไปนะครับร่างกายคุณ ไม่ฟิตปังเหมือนกับสาวๆยืนหน่อยฮะสาวๆยืนหน่อย นะครับก็นั่นแหละดูแลสุขภาพแล้วกันนะครับนอนให้เพียงพอนอนวันละกี่ชั่วโมงพอ3 ชั่วโมง ใครสอนคุณเนี่ย3 ชั่วโมงเนี่ย6 ถึง 8 ชั่วโมงนะครับตามหลักของวิทยาศาสตร์ที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมเนี่ยก็สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอย่าหน้าบึ้งตึงนะครับผมขอให้ความสุขมากๆอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปกับปีเก่าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในปีใหม่เพลงนี้ มาเต้นมาแดนซ์กันดีกว่าเพลงนี้ครับผมเป็นเพลงของน้องชายสุดหล่อของผมเนี่ยแกงส้มคุณและคุณเท่านั้น เย้ เตรียมตัววัยรุ่นทุกคน เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, and if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เขามาขอบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่วายอยากมีไว้ แต่ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, if you wanna be my baby, and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งส่งเสียงหน่อยวัยรุ่นทั้งหลาย สวัสดีซานตาคลอสด้านบนด้วยนะฮะ ซานตาคลอสตัวใหญ่มาก ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะ ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง ขอบคุณทุกเสียงกรี๊ดที่มีให้กัน วันนี้น่ารักมากครับผมแล้วก็ มีความสุขมากที่มาในงานวันนี้นะฮะดีใจที่ทุกคนได้ มาร่วมกัน